ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าอาอาสุภสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาหาตัดหญ้างัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ อยู่แถววิวเลาะใกล้ๆตีนภูเขานี่ล่ะพี่น้อง แปลงปลูกหญ้าไว้นี่ล่ะครับ เพราะว่าหญ้าถ้าเราบ่เก็บเกี่ยวตอนนี้มันสิแก่พี่น้อง มันสิออกดอกเนาะช่วงนี้เขา ก็สิออกพร้อมเขาแล้วพี่น้อง เนี่ยแปลงหญ้าครับผม แปลงหญ้าที่ปลูกไว้เนาะ หญ้าลูซี่ครับพี่น้อง ที่ปลูกไว้นี่แหละ แต่เราบ่เก็บเกี่ยวตอนนี้มันก็สิออกดอกพี่น้อง งัวก็จะกินบ่ได้มันแก่หลายงัวก็บ่กินเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพามาตัดหญ้างัวครับพี่น้อง อยู่แถบภูเขาเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ภูเขางามงาม วิวทิวทัศน์พี่น้องเอ้ยงามหลาย ยามมื้อเช้าช่วง โมงเช้าๆนี่ล่ะพี่น้อง แต่ลงคลิปบ่ฮู้ว่าสิลงยามใดเด้อพี่น้องเด้อ ถึงมันบ่เช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ กับผู้ชายหน้าตาเก่าๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทนเบิ่งทนนั่นกันอยู่นำกันกันไปหมู่เฮาก็ได้ แถวนี้มันก็เป็นแปลงหญ้า หญ้าธรรมชาติแหน่หญ้านี่แหน่นะพี่น้อง ปลูกไว้พอได้งัวได้กิน ผู้ขาก็สิพาเลาะ เบิ่งแปลงนั่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวิวโอ้ย ไสน้อบาดนี่ แสงอยู่ไสเนาะพี่น้องเอ้ย แสงก็บ่ค่อยได้เด้เดี๋ยวนี้ อืม มาภูมินี้ถึงสิมีแสงพี่น้องเอ้ย เบิ่งวิวทิวทัศน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แสงก็วูบเข้าวูบออกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ่ายกล้องวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิลงคลิปยาวเนาะ ส่วนมากสิเน้นไปทางคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อคลิปเรียวก็ พอได้ก็ดัดแปลงไปใส่ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆบัดถ้าพอได้ลงโฆษณาในสตรีมพี่น้อง ให้เบิ่งหลายๆมุมพี่น้องโอ้ แสงมันน่ะนะมันมืบเข้าวูบออกพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งวิวทิวทัศน์รอบๆข้างพี่น้องงามงาม เอ้ย แดดก็ส่องแอมแซมพี่น้องเอ้ย แถวนี้เขาเฮ็ดไก่ เพิ่นเฮ็ดเป็นที่เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นที่เลี้ยงงัวครับ งามบ่วิวงามบ่ วิวงามเลยพี่น้อง อืม พาพี่พี่น้องมาย่านเบื่อหน่ายเนาะชมวิวทิวทัศน์ไปซั่นละคุยกันไป สารทุกข์ดิบกันไปพี่น้องเอ้ยมีหยังก็คุยกันปรึกษากันเด้อ คุยคุยกันไปให้กำลังใจกันไปพี่น้องเอ้ย <coughs> ผู้เฒ่าผู้โถเนาะผมก็ได้ก็เทศไปสู่ไปคือกันนั่นแหละครับคนสาวคนหนุ่มเพิ่น ที่พามาเบิ่งฟาร์มปศุสัตว์เพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ทางด้านพู้น เพิ่นก็เลี้ยงงัวขึ้นกับผู้ขาน่ะพู้น ผู้ขาก็ทับไว้ สิติดบ่ติดก็จักว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง ประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่ก็รู้แล้วว่าสิติดบ่ติดเนาะถ้ามันบ่ขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ คือแปลว่ามันติดพี่น้อง มันก็ใส่ได้อยู่ถ้ามันติดก็ได้งัวงามงามงัวพันธุ์เพิ่น ของอัน ก้ามปูฟาร์ม อันหนึ่งมันอีหยังเนาะลืมชื่ออีกละ เค เอฟ หกแปดนั่นแหม ของอีหยังดอกละลืมชื่อ ถ้ามันติดก็โอเคอยู่พี่น้องงัวงามพันธุ์งามอยู่ หมอเพิ่นก็มาใส่ให้เนาะหมอคุณหมอกุ้งเนาะ เป็นหมอประจำฟาร์มผู้ขานี่แหละครับ มีหยังก็เรียกใส่เพิ่นตลอด ขอความช่วยเหลือเพิ่นตลอดยามงัวเป็นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่างัวจะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นยามใด เป็นอาการบ่ดีเนี่ยเฮาก็โทรหาหมอโลด เพราะว่าเฮามีหมอประจำฟาร์มอยู่หมอเพิ่นก็ใจดีใจดีโทรปุ๊บก็มาปั๊บโลดพี่น้องทันใจตัวหมอกุ้งเพิ่นใจดี เป็นหมอที่น่ารักครับผม ก็มีหยังก็แบ่งปันกันกินนำฮั้วนำสวนนี่ล่ะคุณหมอมาก็เฮาก็ฝากต้อน ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ฝากต้อนเพิ่นมีหยังก็ได้แบ่งกันกิน เพิ่นก็มีน้ำใจกับเฮาเฮาก็มีน้ำใจกับเพิ่นเป็นสิ่งตอบแทนกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็พยายาม เฮ็ดไปนำฮั้วนำฮั้วนำสวนนำฟาร์มนี่ล่ะพี่น้องพอให้พี่น้องได้ เบิ่งได้แยงนำกันไปอย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ แนวเขาเจ้าก็ให้เฮาเฮ็ดคลิปเว้าเนาะ ลางเที่ยก็ให้เฮาไลฟ์สด ก็สิได้ไลฟ์สดอยู่เด้อพี่น้องเด้อลางเที่ยเด้อ เพราะว่าตอนนี้ ผู้ขาก็พาบ่ผ่าน บ่ผ่านชั่วโมงบินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นกัปตันแล้วตอนนี้ทันได้เป็นกัปตันอยู่อยากเป็นกัปตันก็ต้อง บินให้มันได้หลายๆเนาะพี่น้องมันจั่งสิผ่าน พามาชมปศุสัตว์พามาชมวิวทิวทัศน์ซั่นเด้อมื้อนี้ ให้เบิ่งแต่หม้องนั้นแหละก็เด้จะยันเบื่อหน่ายซั่นเด้ ถ่ายคลิปไปพอได้ลงพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปยาวก็คุยๆกันไปหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะประกอบกัน ก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเถาะคนเฮาก็ได้ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆไปนำกัน ต่างคนต่างให้กำลังใจกันก็สู้ไปได้ตลอดคนเฮา ผู้ใดท้อไปถอยก็อย่าฟ้าวถอยนะพี่น้องเด้อ สู้ๆไป มันบ่ได้มีอันอย่างเดียวบ่มีแต่คลิปเรียวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อคลิปโฆษณาใน stream เฮาก็เฮ็ดคลิปยาวเพิ่นลงไปเพราะเพิ่นสิได้ลงโฆษณาได้เนาะ คลิปเรียวถึงมันจะผ่านยากแหน่มันก็โอเคอยู่แล้วก็เฮ็ดไป ควบคู่กันไปรถที่รถจั่งใดก็ว่ากันไป เฮาก็เฮ็ดคลิปโฆษณา ใน stream บัดถ้ามันผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้เป็นแปลงเลี้ยงงัวเขาเจ้าเด้อนี่พี่น้องเพราะว่าติดกันนี่แหละ ที่แปลงนี่ โอ้ยผมนายแสงพี่น้องไอ้วูบเข้าวูบออก งามมีได้พี่น้องแถวๆนี้ งามพอได้อยู่พอได้เบิ่งอยู่ เอาให้มันได้แปดนาทีเลยพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เอามันได้เจ็ดนาทีแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะ มันจังสิลงได้ ก็เบิ่งหน้าตาผู้ชายเก่าๆนี่ไปก่อน จะฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาจังซี่โหลๆจังซี่ล่ะครับ แต่ละมื้อสดสิได้หญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ยทั้งถ่ายคลิปพร้อม <coughs> ทั้งถ่ายคลิปพร้อมทั้ง เฮ็ดงานส่งเพิ่นไปนำเนาะ ควบคู่ไปนำเฮาก็พยายามเฮ็ดเอาซั่นน่ะอยากได้เงินเพิ่น ได้เงินก็ต้องเฮ็ดล่ะนายจ้างเขาสิสั่งเฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดตั่วสิไปฝืนก็บ่ได้ล่ะแม่นบ่ ผู้สิเป็นลูกจ้าง <laughs> เฮ็ดกันไปสู้กันไป เพิ่นจ้างเรามื้อใดก็สิมื้อนั้นล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่คลิปหน้าหมู่เราพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจกันใหม่ สู้นำกันไปครับผมครับ สวัสดีครับผม